สวัสดีครับนักเรียน วันนี้เรามาพบกันในวิชาการงานพื้นฐานอาชีพระดับชั้นป .6 นะครับ วันนี้เรามาเรียนในหน่วยการเรียนรู้ที่ 2 เรื่องของโภชนาการและอาหารนะครับ ก่อนที่เราจะไปเรียนเรื่องของโภชนาการ วันนี้เรามาทบทวนเกี่ยวกับอาหารหลัก 5 หมู่นะครับ มีอะไรบ้าง ใครตอบคุณครูได้บ้างครับ ถ้าไม่มีเดี๋ยวเรามาทบทวนพร้อมกัน หมู่ที่1นะครับ ก็คือโปรตีนนะครับ โปรตีนนี้อาหารประเภทนี้ก็ได้แก่พวกเนื้อ ไข่ นม และถั่ว นะครับ หมู่ที่2นะครับคือคาร์โบไฮเดรตนะครับ คาร์โบไฮเดรตได้แก่ข้าว แป้ง น้ำตาล เผือก และมันนะครับ ส่วนหมู่ที่3นะครับได้แก่พวกเกลือแร่หรือแร่ธาตุนะครับ หมู่นี้นะครับก็ได้แก่พวกพืชผักต่างๆไม่ว่าจะเป็นผักใบเขียวหรือผักใบเหลืองนะครับ พืชผักทุกชนิดเลยนะครับ จะอยู่ในอาหารประเภทหมู่ที่3นะครับ แล้วหมู่ที่4นะครับได้แก่วิตามินนะครับ วิตามินก็ได้แก่พวกผลไม้ชนิดต่างๆนะครับ ที่มีรสเปรี้ยวรสหวาน ถือว่าเป็นวิตามินทั้งหมดนะครับ และหมู่ที่ 5 หมู่สุดท้ายนะครับ ได้แก่ไขมันนะครับ ไขมันที่ได้จากพืชและสัตว์ ไม่ว่าจะเป็น น้ำมันถั่วเหลืองนะครับ น้ำมันพืชหรือน้ำมันที่ได้จากไขมันสัตว์ต่างๆนะครับ ก็จะจัดอยู่ในประเภทที่หมู่ที่5นะครับสำหรับวันนี้เราก็มาทบทวนนะครับ ครบแล้วสำหรับอาหาร 5 หมู่ นะครับ แล้วเดี๋ยว ครั้งหน้านะเราก็จะมาพบกันในเรื่องโภชนาการต่อไปนะครับสำหรับวันนี้เราก็ มีเพียงเท่านี้นะครับ แล้วพบกันใหม่ ในคลิปหน้าก่อนจากอย่าลืมเข้าไปติดตามช่องของคุณครูด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นช่องทางของ YouTube และ TikTok นะชื่อครูก็คือ Kruith ตามด้านล่างนี้เลยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีบ๊ายบาย